สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม ส่องความคืบหน้ารถไฟทางคู่สายใหม่ เหนืออีสาน ปักธงเปิดบริการปี 71 ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ การรถไฟเปิดความคืบหน้างานก่อสร้าง 2 โครงการ รถไฟทางคู่สายใหม่ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ พบผลงานก่อสร้างสูงกว่า 25% ขณะที่สายบ้านไผ่มุกดาหารมหาสารคาม นครพนม ผลงาน 16% สุริยะเร่งผลักดันให้แล้วเสร็จตามแผน ปักธงเปิดเตรียมให้บริการ 2571 หวังดันเป็นโครงข่ายยุทธศาสตร์สำคัญ เชื่อมการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศ ตลอดจนเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่กำลังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้เสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติ ให้ดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ของประเทศไทย เพื่อขยายโครงข่ายระบบราง และเป็นอีกเส้นทางเพิ่มขีดความสามารถในการค้าและในการขนส่งระหว่างประเทศด้วยนะครับท่านผู้ชม โดยในปี 2561 ครม.เห็นชอบให้ดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟสายใหม่ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ รวมระยะทาง 323 กิโลเมตร วงเงินรวมทั้งสิ้น 72,921 ล้านบาท หลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2562 เห็นชอบดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ สายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ด มุกดาหารนครพนม รวมระยะทาง 355 กิโลเมตร วงเงินลงทุน 66,848.33 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม โครงการก่อสร้างรถไฟสายใหม่ 2 เส้นทาง ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง มีโครงการดังนี้นะครับ 1. เด่นชัยเชียงรายเชียงของ สัญญาที่ 1 ช่วงเด่นชัยถึงงาว ระยะทาง 103 กิโลเมตร วงเงินงบประมาณ 26,560 ล้านบาท ผลงานสะสม 18.643% ซึ่งเร็วกว่าแผนงาน 4.746% ด้วยนะครับ สัญญาที่ 2 ช่วงงาวถึงเชียงราย ระยะทาง 132 กิโลเมตร วงเงินงบประมาณ 6,890 ล้านบาท ผลงานสะสม 25.082% ช้ากว่าแผนงาน 6.30% นะครับ สัญญาที่ 3 ช่วงเชียงรายถึงเชียงของ รวมระยะทาง 87 กิโลเมตร วงเงินงบประมาณ 19,385 ล้านบาท ผลงานสะสม 20.741% ซึ่งช้ากว่าแผนงาน 16.704% เนื่องจากติดปัญหาการเวนคืนที่ดินจากการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม โครงการที่ 2 นะครับ ช่วงบ้านไผ่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม สัญญาที่ 1 ช่วงบ้านไผ่ถึงหนองพอก ระยะทางรวม 180 กิโลเมตร วงเงินงบประมาณ 27,095 ล้านบาท ผลงาน 16.050% ช้ากว่าแผนงาน 21.409% สัญญาที่ 2 ช่วงหนองคอกถึงสะพานมิตรภาพ 3 ระยะทาง 175 กิโลเมตร วงเงินงบประมาณ 28,306 ล้านบาท ผลงาน 0.329% ช้ากว่าแผน 33.311% เนื่องจากติดปัญหาการเวนคืนที่ดินจากการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า เป้าหมายในปี 2568 กระทรวงคมนาคมจะต้องเร่งรัดการก่อสร้างรถไฟสายใหม่ ซึ่งเป็นการเปิดโครงข่ายรถไฟใหม่ ไปยังจังหวัดที่ไม่เคยมีรถไฟเข้าถึงมาก่อนจำนวน 2 เส้นทาง บ้านไผ่ถึงนครพนม และเป็นการต่อขยายรถไฟให้ครอบคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และสายเด่นชัยถึงเชียงรายถึงเชียงของ เป็นการต่อขยายเส้นทางไปจังหวัดเชียงราย เชื่อมต่อชายแดนที่เชียงราย โดยคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี 2571 ตามแผนที่วางไว้นะครับ อย่างไรก็ดี โครงการรถไฟทางคู่สายใหม่ คือเส้นทางสำคัญที่ช่วยพัฒนาศักยภาพระบบการขนส่งทางรางของประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยให้สามารถรองรับการขยายตัวของการค้าชายแดนและผ่านแดน ตลอดจนเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจ อนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่กำลังมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ หนึ่งในโครงการพัฒนาระบบราง ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านกระทรวงคมนาคมของประเทศไทย ในแผนงานหนึ่ง การพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมืองระยะที่ 3 เพื่อเพิ่มศักยภาพให้การบริการขนส่งทางราง โดยโครงการนี้จะมีอุโมงค์รถไฟที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทย ซึ่งจะกลายเป็นเส้นทางท่องเที่ยวสายใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับแนวเส้นทางมีจุดเริ่มต้นที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ สิ้นสุดที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย รวมระยะทางของโครงการ 323.1 กิโลเมตร ผ่านพื้นที่ 59 ตำบล 17 อำเภอ 4 จังหวัดภาคเหนือได้แก่ จังหวัดแพร่ จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา และจังหวัดเชียงราย มีสถานีทั้งสิ้น 26 สถานี ประกอบไปด้วย สถานีขนาดใหญ่ 4 สถานี สถานีขนาดเล็ก 9 สถานี และป้ายหยุดรถ 13 แห่ง มีการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกตามหลัก และยังมีการออกแบบรั้วกั้นเขตแนวเส้นทางด้วยนะครับท่านผู้ชม รวมไปถึงมีสะพานรถไฟ สะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ 40 แห่ง ทางรถยนต์ลอดใต้ทางรถไฟ 102 แห่ง มีทางเชื่อมร่วมและการกระจายการจราจร ตลอดจนสะพานลอย ทางเท้า และทางรถจักรยานยนต์ข้าม และลอดใต้ทางรถไฟ แก้ปัญหาจุดตัดทางรถไฟ 254 จุด ตลอดแนวเส้นทางเพื่อให้สามารถเพิ่มระดับความเร็วในการเดินทาง การขนส่งได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีลานขนถ่ายสินค้า 4 แห่ง และย่านเก็บกองและบรรทุกตู้สินค้า 1 แห่ง ที่สถานีเชียงของบนพื้นที่ 150 ไร่ พร้อมแนวถนนเชื่อมต่อด่านชายแดนเชียงของด้วยนะครับท่านผู้ชม ส่วนโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ สายมหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม เป็นโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ ผ่านพื้นที่ทั้งหมด 6 จังหวัดได้แก่ จังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร และนครพนม โดยโครงการจะมีการก่อสร้างสถานีรถไฟใหม่จำนวน 30 สถานี 1 ชุมทาง ลานบรรทุกตู้สินค้า 3 แห่ง และย่านกองตู้สินค้า 3 แห่ง มีโรงซ่อมบำรุงบริเวณสถานีภูเหล็กจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับท่านผู้ชม อีกทั้งยังมีการออกแบบถนนยกข้ามทางรถไฟโอเวอร์พาสจำนวน 81 แห่ง มีถนนลอดใต้ทางรถไฟอันเดอร์พาสจำนวน 245 แห่ง พร้อมการก่อสร้างรั้วสองข้างทางตลอดแนวเส้นทางรถไฟ ทั้งนี้งานก่อสร้างจะเป็นแนวเส้นทางระเบียบเศรษฐกิจด้านตะวันออกถึงตะวันตก เชื่อมโยงโครงข่ายรถไฟเดิมไปยังท่าเรือแหลมฉบัง ส่วนด้านตะวันออกจะเชื่อมโยงไปยังศูนย์การขนส่งสินค้าชายแดนจังหวัดนครพนมด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ หรือรถไฟเส้นทางใหม่ ที่ยังไม่เคยมีรถไฟวิ่งมาก่อน หรือยังไม่เคยมีสายรถไฟมาก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็จะมี 2 เส้นทางนะครับ ได้แก่ช่วงเด่นชัยเชียงรายเชียงของ และช่วงบ้านไผ่สารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมนะครับท่านผู้ชม สายอีสานผ่านทั้งหมดก็จะเป็นขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนะครับท่านผู้ชม ส่วนสายเหนือก็จะผ่าน 4 จังหวัดนะครับ แพร่ลำปางพะเยาเชียงรายนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ